สวัสดีครับ มาเจอกับพ่อขวัญสรรหาพาทำครับ วันนี้ก็จะมาทำแกงอ่อมไก่ใส่ฟักครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ แต่ก็พริกแกงก่อนเลยครับ ใส่เกลือ มะแขว่นครับ โขลกเลย ตามด้วยพริกครับ แต่ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะครับ พอประมาณ เมื่อพริกเริ่มละเอียดแล้วก็ตะไคร้ครับ
ใส่ครับ ใส่เลย
กระเทียมครับ
กระเทียมครับ ใส่เลย
หอมแดงครับ
หอมแดงครับ ใส่เลย
โขลกต่อไป
ตำ ตำ ตำ
เมื่อละเอียดแล้วก็ใส่ปลาร้าครับ ช้อนหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยเติมทีหลังได้ โขลกต่อไปอีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะมาเริ่มผสมกัน ใส่หม้อเลย แล้วก็ไก่ครับ เอาวันนี้ไม่ได้ไก่บ้านก็เป็นไก่เนื้อแล้วกันครับ นี่ คนครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปคั่ว นะครับ ไปคั่วกันนะครับ มาเริ่มคั่วกัน เอาให้หอมเลยครับ อันนี้ก็ย้ายที่ทำกับข้าวอีกแล้ว มาซะหนักเลย ครับ คั่วหอมแล้วก็ สาเหตุที่คั่วก็เมื่อกี้อยากให้น้ำมันหอมระเหยจากข่า ตะไคร้อะไรพวกนี้ครับ ให้มันมีกลิ่นหอมที่ออกมาคั่วกับไก่ น้ำมันไก่ประมาณนี้ครับ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ ที่แม่เคยบอกมาว่า แกงจะอร่อย ต้องมีน้ำล้างครก เติมน้ำนิดหน่อยครับ พอท่วมไก่ เดี๋ยวเดือดเราก็จะใส่ฟักกันครับ น้ำเดือดแล้วครับ ก็ใส่ฟักครับผม เลย เดี๋ยวรอฟักสุกก็ค่อยมาปรุงรสชาติกันนะครับ โอ้โห หอมฉุยเลย
หอมฉุย
โอ้ มาชิมรสชาติก่อน จะแซ่บไหม โอ้โห โอเคครับ เราก็จะใส่ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ใบมะกรูดครับ ใส่เลย ไปจัดจานกันเลยดีกว่าครับ หิวแล้ว แกงอ่อมไก่ ใส่ฟักเรียบร้อย กินได้ มากินข้าวกันดีกว่า ฝนก็รินรินด้วย โอ้ย ข้าวเหนียวร้อนๆ ครับ แกงอ่อมไก่ใส่ฟัก โอ้โห แซ่บ โอ้ เจริญอาหารเลยครับวันนี้ เพิ่งเสร็จร้อนๆ เลยครับ จับเลย ครับ โอ้ เผ็ดร้อนเลยครับ โอ้ รสชาติอย่างนี้เลย โอ้โห ข้าวก็ร้อนเลยครับ แกงก็เผ็ด อื้อหือ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ของมันนัวไปหมดเลย อื้อหือ โอ้ ยอดจริง รสชาติจัดจ้านมาก โอ้ สุดยอดเลย อื้อหือ เยี่ยม โอ้โห เยี่ยมจริงครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม